ทุกคนทุกทุกจังหวัดทุกอำเภอ
ครับ
อาตมาอาตมาดีใจนำเด้อเขาเจ้าก็
ครับ
หลายอยู่เขาเจ้าโทรมาบอกอาตมาหลายอยู่
ครับ
แล้วก็เจ้าแม่เจ้าแม่เพิ่นก็บอกแล้ว
ครับ
เพิ่นว่าบางคน บางคนอยากแต่ได้ ขนาดเขียนแล้วก็ยังบ่ไปซื้อเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นเว้านำหลวงพ่อเมื่อคืนแต่หลวงพ่อนิมนต์เชิญเพิ่นเข้ามามาหาเพราะมันฝนตก
ครับ ครับ
เชิญเพิ่นเข้ามาเว้ากัน แล้วหนึ่งโยมแม่โยมพ่ออยู่บ้านเพิ่นบ่เคยเชื่อ พอดีหลวงพ่อเพิ่นมนต์หลวงพ่อไปเจิมร้านค้าให้เพิ่นอยู่อำเภอสิพลหลวงพ่อก็เลยแวะไปหาโยมแม่โยมแม่ก็ยังถือถือคือกันโยมแม่โทรมาเว้นดีใจหลาย แล้วก็โยมแม่ก็บอกหลวงพ่อก็สิบอกบักลาอีหลาพร้อมบ่ต้องไปบอกไผว่าหลวงพ่ออยู่ไส
ครับ
หนึ่ง บ่ต้องอยากบ่ต้องบ่ต้องอยากรู้บ่ต้องอยากรู้ว่าอาตมาอยู่ไส คันว่าถือสามตัวแล้ว ผู้ถามว่าอยากเห็นอยากให้อีหลากับบักลามาทายนั่น จังมานำบักลาคันมันแตกสามตัวอีหลีคือเพิ่นมาบอกเมื่อคืน
ครับ ครับ
จังมาผู้เว้านั่นอยากเห็นจังมาหาจังมาเห็นหลวงพ่อจังมาเห็นอาตมา
ครับ
สิเห็นแท้ๆคันว่าแตกสามตัวปั๊บจังสิให้มา
ครับ
เด็ดขาดเลย แต่หลวงพ่อบอกอีหลาบอกลาได้แต่ว่าพื้นบ่บอกบ่บอกเด็ดขาดเลยโยมแม่เพิ่น
อ๋อ
โยมแม่เพิ่นมาบอกนำหลวงพ่อ ลองเว้น โยมแม่เพิ่นบอกว่าบอกบอกไปโลดมอมก็เหลือตนอยู่ มอมก็เฮ็ดถืออยู่แต่ว่าบอกอีหลากับบอกลาอย่าบอกว่าอย่าบอกชื่อวัดเด็ดขาด
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้โยมแม่ได้โยมแม่ของเว้นเพิ่นโทรมาเพิ่นถืออยู่
ครับ
เพิ่นถือซี่นึงนั่นล่ะ
ครับ
เออมันก็บ่หลายดอกแต่ว่าที่หลวงพ่อเว้าที่หลวงพ่อเว้าไปบอกบอกไปปล่อยไปนั่น
เห็น
หลวงพ่อบอกไปแล้วที่หลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อสิเอาระฆังนั่นหลวงพ่อสั่งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนี่มื้ออื่นเพิ่นสิมาส่งหลวงพ่อก็เลยแล่นเข้าไปในเมือง มาเตรียมไว้ คันญาติโยมผู้ใด อยากเห็นอยากเป็นเจ้าภาพนำตมาตมามนต์หลวงปู่ไว้แล้ววันพระนี้ตมาตมาสิเอาระฆังตัวนี้ให้เพิ่นสวดให้
ครับ
ให้เพิ่นให้เพิ่นสวดให้แล้วตมาจังสิเอาออกมาเขียน เมตตาใส่ระฆังตัวนั้นตมาจังสิมาสวดแล้วตมาก็สิเอาขึ้นในในมือวันพระเลยวันที่สี่
ครับ
เอ่อมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นสิเอามาส่งหลวงพ่อ มันบ่แพงดอกแต่ว่าหลวงพ่อสั่งมาแล้วหลวงพ่อว่า โยมโยมมันก็ว่าทาก่อนหลวงพ่อก็เลยว่าบ่ต้องทาดอกมาเลยโยมเอามาส่งตมาเลยเดี๋ยวตมาสิให้เอง ขอแต่ว่าได้ลูกระเบิดเพิ่นก็หาลูกระเบิดมาให้นี่ล่ะ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็เลยเว้านำเจ้าแม่เมื่อคืนว่าเป็นหยังให้สามสี่หนึ่งกับสามเก้าหนึ่งแล้วจังมาเอาสร้างมาผูกให้มาเอิ้นม่อมลงไปผูกไว้ทุกเที่ยวทุกเที่ยวลุงอ่าม่อมก็นึกว่าเจ้าแม่บอกว่าสองเก้าเก้าสองอีก
ครับ
มันบ่แม่นบอกสามสี่หนึ่งแล้วนั่นสามสี่หนึ่งนั่นแหละที่เอาสร้างไปมันก็ถึงสองโตสองโตแล้วให้สองโตแล้วว่า
อ๋อครับมันอยู่แล้วใช่ไหมครับหลวงพ่อ
เออที่ที่หลวงพ่อที่หลวงพ่อบอกไปว่าสร้างท้องโตสามสี่ขึ้นเฮียงกันเพิ่นว่ามันอยู่แล้วนึกว่าม่อมนึกว่าม่อมสิบ่บ่ไปยังสั่นอีกเพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นมาเว้า
ครับ
แล้วมื้อนี้ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกอำเภอเขียนเอา
ครับ
หางเดียวแล้วเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกแล้ว
โอ้ ครับบอกแล้วใช่ไหมครับหลวงพ่อ
บอกเมื่อคืนเลยบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วก็เลยหลวงพ่อก็เลยสิจำวัดเมื่อยหลายหอดหกทุ่มเมื่อยหลายก็เลยสิจำวัดแล้วมาฝันว่าโยมแม่โยมโยมน้องไส้แม่นั่นตายหลวงพ่อว่ามันอยู่แล้วได้
ครับ โอ้ครับ
ตีสี่ลุกขึ้นมาตีสี่ก็เลยลุกมาลุกขึ้นมาเขียนไว้แล้วก็โยมแม่บ่เคยโทรมาโยมเอ้ยบ่เคยโทรมาโทรมาเบิดเลยบุรีรัมย์เดี๋ยวนี้โทรมาเบิดเลย
ครับ
ดีใจหลายเพิ่นว่าโอ้ยมอมอย่าบอกชื่อวัดเด้อก็แม่นหลวงพ่อบอกอีหลาก็บอกหลาได้แต่พื้นหลวงพ่อสิบ่บอกเด็ดขาดเลย
ครับ
เพิ่นบอกเด้อจำเบิ่งดีๆได้แต่ว่ามันสิมาเฮ็ดอยู่นำตะหลวงพ่อหรือเฮ็ดอยู่นำตะมาอยู่นี่ไปเฮ็ดอยู่วัดบ้านเจ้าของก็ได้
ครับ
บางคนเขียนบางคนเขียนแล้วไปฮอดแล้วบ่เอาเอา
ครับ
เบิ่งว่านั่นล่ะคือบุญบ่บ่นี่บุญบ่ฮอดเพิ่น
ครับ
นี่ผู้สารคามนี่เราโทรมาโทรมาวังบ่ายโมงเราถามเราถามหลวงพ่อว่าฝันแบบใดอาจารย์หลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าฝันว่าเพิ่นเอาสร้างมาให้สองตัวผูกไว้แล้วมือรุ่นมามีโยมแม่ยิ่งมาหักหลวงพ่อสองคนทีนี้เราตีเราตีเราตีเลยแม่สี่หกข้างล่างสี่สี่หกห้าหกโอ้สี่หกสี่สี่ห้าแต่ว่าผู้ขาจะซื้อเอาสามหนึ่งสามสี่หนึ่งนำเราว่าเราถือเราถือหลายอีกเลย
โอ้ครับ
เราตีแม่นงักเลยหลวงพ่อบอกให้ฟังเราตีเลยไงประมาณบ่ายบ่ายโมงครึ่งเราเราโทรมา
ครับ
หลวงพ่อก็เลยว่าฝันยังสี่ละโยมเราก็ตีเลยสี่หกแท้เราว่าบ่อยู่ดอกรออันสี่
ครับ
หลวงพ่อก็งงคือกันก็บอกไอ้โยมทุกผู้ทุกคนให้เบิ่งน้ำช่องบอกหลายอีหล่าอย่าสิมาอย่าสิโทรมาถามหลายตัวมันเมื่อยเว้านะ
ครับ
เมื่อยบอกเมื่อยนี่ก็เลยบอกว่าให้โยมทุกผู้ทุกคนเบิ่งเอาน้ำช่องอีหล่าบอกหลาซะ
ครับ
อย่าสิมาโทรโทรมาหาแต่ตมาตมาก็บ่ได้แต่เฮ็ดแนวเดียวหลวงพ่อก็บ่ได้เฮ็ดแต่เดียวแนวเดียวเนาะมีหลายอย่างในแนวถึงโยมมากก็หดน้ำมนต์หดหยังเป่าให้เพิ่นมันหลายอย่าง
ครับ
คันบ่ได้อยากเบิ่งอย่างนี้ก็ให้เบิ่งน้ำช่องอีหลาบอกหลาเลย
ครับ
มื้อนี้ก็ฟังดีๆเดี๋ยวสิว่า บ่เห็นอย่างนั้นสิบ่เห็นก็แล้วแต่เด้ออาตมาอาตมาซอยเรือบ่ได้อาตมาสิบอกไปน้ำช่องลูกแล้วบ่เจ้าบ่เบิ่งเองก็สร้างหมู่เจ้าเด้ออาตมาก็ซอยเรือบ่ได้คือกัน
ครับ
เอ่อมื้อนี้ฟังดีๆเพิ่นมาบอกแล้วเมื่อคืน
ครับ
คันหมดเจ้าเฮ็ดบุญกุศลหมดเจ้าถือแท้เพิ่นบอกแล้ว
อืม ครับ
แล้วงวดนี้หลวงพ่อซื้อน้ำเพิ่นเขาให้ปู่อยู่ปู่องค์ที่อยู่น้ำหลวงพ่อนั่นเขาล่างซื้อน้ำเพิ่นเลยเมื่อคืน
ครับ
งวดนี้ละ
ครับหลวงพ่อ
ฟังดีๆให้เฮ็ดบุญกุศลน้ำแน่สังฆทานนี่ยังไปหาเฮ็ดแน่ให้เพิ่นได้นี่ขึ้นเพิ่นสิบอกตลอด
ครับ
คันเฮ็ดคันว่าบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้เพิ่นบอกหลวงพ่อว่าถือถือไปทั่วอาณาจักรเลยสี่หนึ่ง
อ๋อ ครับ
บางคนก็เว้าว่าอย่างซั่นอย่างซี่แต่ว่าเพิ่นบอกหลวงพ่อแล้วเมื่อคืนเพิ่นว่าบ่โยเจ้าแม่บ่ได้ตัวเพิ่นถือหลาย
ครับ
ถือไปทั่วเลย
ครับ
งวดนี้เพิ่นให้แล้วเด้อหนึ่งห้าหก
โอ้หนึ่งห้าหก
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นให้แล้วหนึ่งห้าหก
ครับ
หนึ่งห้าหก
ครับ
เพิ่นให้กันแค่เพิ่นให้กันแค่ย่านเพิ่นห้าห้ากับหกหก
อ
อ๋อค่ะ
ื ม ครับ
เออแค่แค่เท่านี้ล่ะแล้วก็ข้างล่างข้างล่างเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกคือกันศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้า
ครับ อืมศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะ
ครับ
แม่นเพิ่นบอกแล้วเมื่อคืนเพิ่นมาบอกเลย
ครับ
เพิ่นบอกลักษณะใดค่ะ
เพิ่นมาบอกหลวงพ่อเลยลูกคือหลวงพ่อบอกกับวิลากับญาติโยมในยิ่งสิล่ะว่ามันสิเลยเพิ่นเพิ่นก็ดีใจนำก็ทั้งเพิ่นก็ทั้งว่าคนตัวก็หลายคนบ่คนบ่เว้านำพ่อหลวงพ่อตรงๆบ่บ่ว่าอาตมาตรงๆเนี่ยคือก็ว่าบ่ถือนี่เพิ่นก็เลยเว้านะเพิ่นก็อยากให้เฮ็ดบุญ
ค่ะ
ครับ
หลวงพ่อก็บ่ได้ว่าหยังเด้แล้วแต่เด้หลวงหลวงพ่อเบิ่งแต่หลวงพ่อบอกโยมไปแล้วก็เว้าบอกหมดอีหล่าไปที่หลวงพ่อว่าสิเอาละครั้งนั้นหลวงพ่อสั่งเลยเด้พอแต่เช้าเว้ากับอีหล่าหลวงพ่อก็ลงไปสั่งเลยขับรถออกไปหาพระอาจารย์อยู่บ้านอื่นที่เพิ่นสั่งมาก่อนก็เลยไปถามเพิ่นเพิ่นก็บอกบอกแล้วหลวงพ่อก็สั่งเลยเด้หลวงพ่อบ่ได้ถ่ายหยังในกันหลวงพ่อสิเฮ็ดหลวงพ่อสิเฮ็ดเลยจังซี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อลงไปได้ยินพระผู้เพิ่นตีละครั้งเพิ่นว่ามันแตกมันดังมวนโยมก็ว่าบ่ได้ยินหลวงพ่อเลยสั่งแบบลูกระเบิดบอกราคาดีๆเลย
อืมครับ
อืมค่ะก็เป็นแนวทางที่ปู่ฝันล่าสุดนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของปู่ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ